ครับ ตอนป ห้า ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะฮะ เรียนแย่มาก แต่ตีปิงปองเก่ง เขาบอกครูว่าเขาอยากเป็นนักปิงปองทีมชาติ อยากเป็นมืออาชีพ ครูหัวเราะ แล้วบอกว่าเกรดศูนย์ที่เธอได้เหมือนลูกปิงปองที่เธอชอบเลย ตอนนั้นทุกคนในห้องก็หัวเราะแบบนี้ครับ ผมก็หัวเราะ เวลามีคนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ ให้เลือกคำตอบที่จะไม่ถูกหัวเราะเยาะ ผมเรียนรู้ทักษะนี้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบ เพราะรู้ว่าถ้าพูดความจริงอ่ะ ผู้ใหญ่ก็จะกั้นยิ้ม แล้วก็แกล้งทำเป็นตื่นเต้นกับสิ่งที่เราตอบ ตอนเด็กๆไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไร อธิบายไม่ได้ รู้แค่ว่ามันอึดอัดแล้วก็ไม่ชอบ ไม่นานมานี้ผมเจอเพื่อนคนเดิมใน Facebook นะฮะ เขาไม่ได้อยากเป็นนักปิงปองแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาก็คือ ตอนนี้ทุกคนมีความฝันที่เหมือนกัน คืออยากรวย หลายครั้งที่เวลาเราได้ยินคนชมคนที่เก่ง มักจะตามด้วยเหตุผลสนับสนุนที่บอกว่า คนนี้เก่งมากเลยนะ เขาทำเงินได้ตั้งเท่านี้ต่อเดือนเนี่ย ซึ่งผมว่ามันแปลก แปลกที่สไลด์ไม่มาอ๋อครับ สำหรับผมนี่คือภาพของผู้รอดชีวิตนะฮะ คนพวกนี้ทำทุกอย่างให้ตัวเองเร็วขึ้น แข็งแรงขึ้น สมบูรณ์ขึ้น ไปได้ไกลขึ้น แล้วพวกเราทุกคนก็ ก็พร้อมจะรู้สึกไปพร้อมกับเขาฮะ ลุ้นไปกับเขา ตื่นเต้นไปกับเขา กั้นหายใจไปกับเขา ดีใจร้องไห้ไปกับเขา แม้กระทั่งเราเห็นพวกเขาผ่านตามทีวีก็ตาม ลืมผลแพ้ชนะไปก่อนเลยนะครับ คือผมรู้สึกว่าเวลาคนเราทำอะไรด้วยความตั้งใจมากๆเนี่ย มันมีเสน่ห์ฮะ แล้วมันก็สวย ทุกครั้งที่เราดูโอลิมปิกเนี่ย เราจะเห็นความแข็งแรง เห็นพลัง เห็นความเร็ว เห็นความสมบูรณ์แบบ เห็นสุดยอดของมนุษย์ กับภาพเนี้ย มันเป็นความบิดเบี้ยวผิดเพี้ยน เป็นความไม่สมดุล ผมเห็นคนที่ต้องใช้ปากกัดผ้าเพื่อดึงตัวเองขึ้นจากสระว่ายน้ำอย่างเงี้ย แล้วเราก็สงสารพวกเขา จริงๆแล้วในวินาทีนี้ถ้ามองให้ดีอะผมรู้สึกว่าจะพาราลิมปิกหรือโอลิมปิกอะ มันก็ไม่ต่างกัน พอคนพวกนี้ทำทุกอย่างที่ตัวเองจะทำได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ใส่ลงไปในสิ่งที่ตัวเองเชื่อทั้งหมดและตั้งใจให้มันดีที่สุด แล้วเขาก็รู้สึกไปกับมันแล้วพวกเราก็รู้สึกไปพร้อมกับเขา ครั้งสุดท้ายที่พวกเราตั้งใจทำอะไรขนาดนี้ คือเมื่อไหร่ฮะ ใช่ที่ออฟฟิศเราหรือเปล่าซึ่งผมว่ามันยากมากที่จะเกิดขึ้น คือถ้าการมีแขนขามันคือการที่ทำให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ไปในที่ที่เราอยากจะไป มันน่าแปลกที่เรามีแขนขาครบแต่ แต่เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำไม่ได้ไปในที่ที่เราอยากไปไม่ได้รู้สึกในแบบที่คนพวกนี้รู้สึก บางทีคนที่พิการอาจไม่ใช่พวกเขา มีหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไรนะครับไม่รู้ว่าฝันอยากทำอะไร แล้วก็เลยไม่ได้ลองแล้วพอไม่ได้ลองก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็แล้วก็เลยเลยยิ่งไม่ได้ทำอะไรเลยแล้ววันหนึ่งพอเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราไม่รู้อีกแล้วว่าเราอยากทำอะไร ผมว่าบางทีเราอาจจะซีเรียสกับการเลือกความฝันมากไป มีใครเป็นคนกำหนดหรือเปล่าครับว่าถ้าเลือกแล้วคุณจะต้องอยู่กับมันไปจนตาย หลายคนที่เราคิดว่าประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าตอนแรกเขาก็ไม่ได้เริ่มอยากจะเป็นในที่เขาเป็นอยู่ปัจจุบัน เพียงแต่ว่า พอมันไม่ได้ก็เปลี่ยน แล้วก็เจออย่างอื่นที่ชอบกว่าแล้วอยากทำมากกว่าและรู้สึกกับมันมากกว่า อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนความฝันนะฮะปล่อยให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้มันโตไปพร้อมกับเราให้ให้มันให้มันเปลี่ยนไปพร้อมกับเรานะฮะ สำหรับคนที่ เคยบอกใครว่าโตขึ้นแล้วอยากเป็นอะไรแล้วถูกหัวเราะเยาะเนี่ย ผมอยากให้ลองคิดอีกที ทำในสิ่งที่อยากทำเพราะถ้าเริ่มทำแล้วอ่ะ เราจะถูกดูดเข้าไปอยู่ในสังคมที่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำเหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งมีนักวิ่งคนหนึ่งทำความเร็วเพิ่มขึ้นได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีมาบอกผมผมคงไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าบอกกับคนที่รักการวิ่งเหมือนกันเขารู้แน่นอนว่านั่นเป็นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก พาตัวเองไปอยู่กับคนที่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำและเราจะมีความสุข คิดให้น้อยลงกลัวให้น้อยลงลงมือทำสิ่งที่อยากทำสุดท้ายนะครับผมขอให้ผมและทุกคนมีใจที่แข็งแรงขอบคุณมากครับ